ใส่ขาเลย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอ ไก่อบฟางครับพี่น้อง ไก่อบเฟียงนี่ไก่อบเฟียงพี่น้องโอ้ยไก่สองตัวบักใหญ่วะ นั่นนะครับเฟียง เอาละครับ
แปลงอีกจังหม่อง ก็เผาพร้อมกันหมด
กำลังเฮ็ด หม่องสีอบครับพี่น้อง
พี่เอาไก่มาสุบ เนี่ย
มือ ไปโจมเปียงให้เดี๋ยวไปล้าง
สำนันติมันสิอยู่บ่
พ่อมือสะอาดปะ
หยัง มืออ้ายสะอาดอยู่
นี่
เราข้างใต้สิเป็นน้ำซุป
เอาไว้ดาก <laughs> เห็นบ่พี่น้อง
น้ำซุปอยู่หั่น
ได้ปะวะ
นี่ครับเดี๋ยว
เออมันเป็นแค่นี้แล้ว สวยไหม
สวยมันดำสินะ งุ้มไปแล้วครับงุ้มไปแล้วนี่ นี่ครับ นี่ อันนี้ทดลองมึงครับทดลองมึง ว่ามันยานมันติดกับปิ๊บพี่น้องถ้ามันติดกับปิ๊บมันสิไหม้
ติดไอ้ สวยไหม ยับไปนี่ไหม
พอเอากระปิ๊บงุ้มลงแล้วก็เอาขี้ดินกบ ลงตูดมัน นี่ นี่ครับโอ้ ครับ ทีมงานมานั่งถ่าหลายคนอยู่ครับพี่น้องนี่ รูปรอครับ ลูกพี่ใหญ่เป็นคนเทศไทย ครับ พี่น้องมันมีไก่สองตัวเลยเอาไก่ๆกัน ครับว่าเผาทีเดียวเอาเลย ครับเอาขวดมาตั้งกดขวดลงเนี่ยจักน้อยหลานฝังลงดินไหม เออ แมน นี่ครับ ครับพี่น้องขวดจะต้องใส่น้ำจักหน่อยเด้อเห็นบ่นะครับ ความร้อนมันจะได้ขึ้น นี่ขั้นตอนเอาไก่เสียบครับนี่ ไก่หัวขาดครับพี่น้อง
เอาลงค่อยๆลง
วางกันบาดมือลูกวางบาดมือ นะครับเอาละครับ เออ เดี๋ยว ค่อยเถอะเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิเป็นไก่อบมันสิเป็นไก่อีหยัง
ไก่อีกา
มันสิเป็นไก่อบหรือไก่อีกา เอาละครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ เป็นอันว่าเรียบร้อย ไอ้นุ่นบ่ได้เลยติลอง เพียงนะ ครับนี่ขั้นตอนเอาวางเฟียงลงข้างกระปิดครับพี่น้อง เนี่ยครับเอาซอยกันครับซอยกัน ซอยกันครับซอยกัน นี่ครับ ซอยกันทำมาหากินพี่น้อง โอ้ยไง เอาออกไปไกลๆด้วยล่ะนั่น แล้วครับพี่น้องสุดแล้วครับ
เป็นไก่อบหรือไก่อีก
คอยลุ่นเด้อพี่น้องวันนี้เอากับอาทิตย์จะร้อนออกไงละ เอาแล้วครับพี่น้อง ไก่อบ ฟางหรือจะเป็นไก่อบอีกาคอยลุ้นกันนะครับพี่น้อง ประมาณใส่จัก2 รอบ 3 รอบแล้วครับ
ว่าเดียวเวลาแต่ว่าใส่ที่ดวง
ครับตอนนี้กำลังสิอบอยู่ครับ นี่ไก่อบฟางขนาดแท้ครับพี่น้อง <laughs> เพิ่งจะจุดไฟหอมแล้วทั้งหนึ่งบอกว่าหอมแล้วพี่น้อง <laughs> ครับก็จะนี่ก็ ขั้นตอนเอาฟางลงทีละน้อยทีละน้อยครับ ฝนก็ตกลิ้นเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ สุดยอด ใส่อีกรอบสองครับพี่น้อง ใส่อีกรอบสองครับ รอลุ่นรอลุ่นพี่น้องรอลุ่น เพียงก้อนหนึ่งก็น่าสิสุกนี่ครับ คำนวณแล้ว เดี๋ยวจะมากินนำกันเด้อท่านผู้ชมเลย ไก่อบฟางครับ สีเหลืองอุ้ยหุยบ่ ที่แหละครับบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาพี่น้อง ไก่ก็เลี้ยงไว้เต็มอยากกินก็เฮ็ดกิน ครับอันนี้ก็บรรยากาศอยู่ ใกล้ๆก็คือคอกวัวครับพี่น้องนี่ นี่ใส่รอบที่3แล้วครับ เติมฟางเข้าไปรอบ3แล้ว พูนครับสางบอสางก็มีครับพูนฟังหน่อย
ใบเกียใบเต็ม
ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว ควนหุยๆแล้วครับ
แต่ว่าพ่ออยู่พะนะพ่ออยู่มีแต่ผลมาใส่
อูดไก่พี่น้องอูดไก่ มันที่เป็นไก่ดำเนี่ยล่ะ
มันเถียงมันบ้านเถียงคักแม่นติ
แม่นพอดีนะใส่แถวนี้พอเลย
แต่มันบ่ลูก
ครับพี่น้องฟังเสียงกบเด้อ
พอหน้าไป
ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง นี่ครับต้นไม้ครับ ไม้นี่อยู่หัวนาทิดคล้องพี่น้อง นี่ครับกำลังอบไก่อยู่
มาตามนาทีมันคนซื้อ ตัวนั้นแหละตัวใหญ่แน่อยู่ กินเดือนนี้เลยเตี๋ย
หัวหน่อยครับหัวหน่อยหัวหน่อยเบอร์ เบอร์ เบอร์ เบิ่งหัวหน่อยนะครับพี่น้อง <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว งัวเล่นกับหมาครับพี่น้องนี่เตะหมา เอาละครับ
เอาไปใส่
มาครับพี่น้องมาลุ้นกันครับบาทเนี่ย นี่เป็นไก่หยังพี่น้อง
ไก่กา
นี่เป็นไก่หยัง เอาละครับเอาละครับเตรียมรุ่นเตรียมรุ่นเตรียมรุ่น แถวแถวแล้ว
ได้กินไก่แอฟริกาบ่เนาะ
โอ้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 เป็นไงครับเป็นไงครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้พอดี เกือบเป็นไก่แอฟริกาแล้ว
สุดยอดครับสุดยอด โอ้โห ฮอนฮอนลูกฮอนฮอนฮอน
ขีกขีกที่
แหมอุ้ยหุยเลยพี่น้องเอ้ย
กระสอบ
โอ้
เอา ครับ
ยเรียบร้อย พอดีเลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวเคลียร์ไปแล้วอันนั้น
เอาออกคุณไม่ถือ
เพียงก่อนหนึ่งพอดีเลยครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินไก่อบฟางนำกัน บ่ทันเปิดดอกเอิ้นมากินแล้ว เรารุ่นตัวที่สองครับ มันสิเป็นไก่ดำ
เฮ้ยทำไมไม่เอาควันออกดีๆข้างล่างเนี่ย
เอาละครับทันทันทัน เรารุ่นพี่น้องเรารุ่นเรารุ่นเรารุ่นโอ้ลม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 
ตำนั่นน่ะออกทั้งมาหาปูข้องอีกหลายกว่า
ยาจับยาจับ
ลมลมลม
อย่ามาหา
อย่าจับเด้อล่ะมันฮ้อนมือเด้อ
อย่ามาหาปูข้องพี่
โอ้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 
แหม
รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องรุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันยานมันล่มยานมันล่ม
มันหย่อนไปทางไหนปีโป้ เออ
โอ้โห
ไอ้ดูนี่อ่ะสวย
อือหือ
โอ้น้ำเฮียหมดเลยว่ะ
อือหือ
พี่
โอ้น้ำบ่ได้เลยครับ
เออ
ได้นิดเดียวฮ้อนฮ้อนลูก
น้ำนี่หยัง
แต่หน้ามันนี่มันหอม
นะอุ้ย
น้ำนัวมันนั่น
เออสิเอาไปเฮ็ดแก้ว
หน้ามันแซ่บ้
โอ
บ่มีน้ำออกเลยครับ ไปแล้วครับไปนี่ไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาให้ผู้ชายในนั้นในหม้อนั่น
มาถ่ายภาพนิ่งๆนะ
ไม่มึงถือเกือบให้แน่เบียง
โอ้โหพี่น้อง
อย่าวางเถอะมันยางไงอีหลี
โอ้โห
อันละ
ไม่พูดไหมไปแกล้งนะ
พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันบัดนี้ครับ
อืม
แก้วที่ลงคนอยู่คนนั้นเนี่ย หรือบ่แบ่ง
ไอ้หลวงมาว่าแบงละจักสีฟังไปแล้ว
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
นะ
มาครับพี่น้องกินน้ำกัน กินแบบครอบครัวครับ
พอดี